โอ้ ดูสภาพ ดูสภาพ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> จัดการตัวเองก่อนนะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีจ้า สวีดัส สวัสดี พบเจอกับแม่จ๋าอีกแล้ว วันนี้ โอ้โห วันนี้ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ วันนี้มีแต่งหน้านะนี่ จะไปไหนเนี่ย นี่ ถือตะกร้า ถือกระบุงจะไปไหน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว พาทุกคนไปเที่ยวงานไทยนะคะ งานไทยนะที่ออฮูสนะคะ ก็ไกลจากบ้านแม่จ๋าเหมือนกันนะ ประมาณ 50 กว่ากิโลนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวงานไทย แต่ว่าบรรยากาศดูสิทุกคน บรรยากาศอึมครึม บรรยากาศไม่โอเคเลยนะวันนี้นะคะ ปกติเขาจะจัดงาน outdoor นะคะ แต่เนื่องจากว่านะ เนื่องจากว่าอากาศไม่อำนวย เขาก็เลยเปลี่ยนนะคะ มาเป็นในอาคารนะคะ เดี๋ยวขึ้นรถแป๊บหนึ่ง <laughs> ลมก็โบกสะบัดพัดกระวือวือวืดมากเลย โอ้ ดูสภาพ ดูสภาพ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> จัดการตัวเองก่อนนะคะ อ่ะ แล้วเสร็จเรียบร้อย ก็หืดก็หอบมาก ลมข้างนอกแบบว่า ลมก็โอ้โหแรงนะ เพราะว่ามันเป็นอากาศฝนนะทุกคนนะ เป็นอากาศฝนค่ะนะคะ ซึ่งงานเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นงานเหมือนคล้ายๆ งานประจำปีนะคะ งานประจำปีปกติก็อยู่ทางเดนมาร์ก เราก็จะมีงานประจำปีงานอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆ เป็นงานไทยอย่างเงี้ยนะคะ บ่อยๆ บางครั้งก็จัด outdoor บางครั้งก็จัด indoor นะคะ แล้วก็มีอยู่หลายๆ ที่นะคะ ก็จะจัดอยู่เรื่อยๆ นะคะ บังเอิญวันนี้นะคะ ที่แม่จ๋ากำลังจะไปเนี่ย บังเอิญก็ตรงกับวันที่แม่จ๋าสะดวกไปทั้งคู่ ทั้งคุณสาก็ว่าง แม่จ๋าก็ว่างเนาะนะคะ เราก็เลยถือโอกาสไปเป็นงานประจำปี ปกติเนี่ยทุกปีเขาก็จะจัด outdoor นะทุกคนนะนะคะ แต่ว่าอย่างว่าแหละนะคะ อากาศนะคะ อาทิตย์นี้อากาศค่อนข้างจะแบบว่าครึ้มฝนนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนกระทันหันนะคะ บอกว่าย้ายเข้าไปอยู่ในตัวอาคารเนาะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางพาทุกคนไปงานด้วยกันนะนะคะ จะไปงานด้วยกันทุกคนตามแม่จ๋ามาเลยจ้า เดินทางมา ฝนก็ตกตลอดทางเลยจ้านะคะ นี่ก็เป็นการดีที่เขาย้ายเข้าไปอยู่ในตัวอาคารนะคะ สถานที่จัดงาน ปกติอยู่ด้านนอกนะคะ ก็คงจะฉ่ำอุรานะคะ ใกล้ก็จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วจ้า แล้วเราก็มาถึงแล้ว ไป เราไปข้างในกันจ้า โอ้ ฝนก็ตกชุ่มฉ่ำ รถก็มาจอดเยอะแล้วนะ งานเริ่ม 11 โมงนะคะ ตอนนี้ 11 โมงครึ่ง ฝนตก ฝนตก หาที่จอดรถก่อนนะ ที่จอดอยู่นี่ทั้งหมดนะคะ คือประชาชนชาวไทยนะคะ ประชาชนชาวไทย งานก็จะอยู่ด้านในโน้นเห็นธงชาติไทยไหม นี่ อันนี้เหมือน
Ja, derinde, tror du?
อันนี้เดินได้
Eller der?
เราก็เข้ามาถึงในงานกันแล้วจากมรดกไทยนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นจัดฉากไว้ให้คนมาถ่ายรูปจะเข้ามาก็นะเริ่มมีร้านค้าขายของนะคะ ของกุ๊กกิ๊กจุ๊กจิ๊กนะคะ ของไทยๆบ้างอะไรบ้าง ของจุ๊กจิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักกิ๊บเก๋นะคะ เป็นของฝากของที่ระลึกเนาะนะคะ สัญลักษณ์ไทยนี่รถตุ๊กๆ สัญลักษณ์ไทยก็มี
Ja.
เดลเปาแค่
ไอ้ดำมาเดินมาเดี๋ยวค่อยมาเอาลูกไป เดี๋ยวค่อยมาไอ้ดำวางไว้
อันนี้เดี๋ยวร้านของแซบนี่ของแซบนี่ปลาส้ม
แซ่บปลาส้มปลาส้มกระดูกหมู
ร้านนี้ชุดสวย ร้านนี้ชุดสวย
ดูก่อนดูก่อน
เขามีชุดไทยมาขายกันไหมรู้ชุดงามๆเนาะ
ชุดไทยเนี่ยเขาไม่ได้เอามา เพราะว่าเขาไม่รู้จะเอา
ไป เดินไปด้านใน ก็น้ำลำไยนะ
Den tager den på.
เราก็เข้ามาถึงในส่วนตรงโถงที่ จัดงานนะคะ ก็จะมีเวทีการแสดงเล็กๆค่ะนะคะ เป็นการแสดงของลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กนะคะ คุณแม่เป็นคนไทย คุณพ่อเป็นเดนมาร์กนะคะ ทั้งหมดที่รำอยู่บนเวทีนั้นนะคะ ก็เป็นน้องๆลูกครึ่งทั้งหมดนะคะ หน้าตาน่ารักนะคะ เขาก็มาเรียน การรำไทยนะคะ มาเรียนภาษาไทยนะคะก็คือ สมาคมนี้นะคะที่จัดงานในครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาก็จะมีนะคะมีสอนภาษาไทยนะคะให้กับเด็กที่เป็นลูกครึ่งไทย หรือว่าคนที่อยากจะเรียนภาษาไทยนะคะ แล้วก็มีสอนรำสอนอะไรแบบนี้เนาะสอนเกี่ยวกับวัฒนธรรมทางฝั่งไทยของเรานะคะ วันนี้ก็มี คนไทยมาเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะแต่บังเอิญดูสถานที่จะแคบนิดนึงเพราะว่าจริงๆแผนก็คือเนาะอย่างที่แม่จ๋าบอกเขาจะจัดด้านนอก outdoor แต่ด้วยจากฝนเขาก็ต้องเปลี่ยนกระทันหันเข้ามาอยู่ในร่มนะคะ ก็ดีที่นะคะเราก็จะไม่เปียกนะแต่ว่าเนาะก็อาจจะดูคับแคบไปนิดนึง แล้วก็ด้วยที่ความที่ฝนตกนะคะ ร้านค้านะคะต่างๆ ร้านอาหารต่างๆ ที่มาขายนะคะ เป็นร้านไทยของไทยอาหารไทยที่มาขายนะคะ ก็จะเป็น อยู่ใน ตัวอาคารได้นิดนึงนะคะ แล้วก็จะตั้งอยู่ด้านนอกตัวอาคารนะคะ กางเต็นท์อยู่ด้านนอกตัวอาคารซึ่งนะคะ ตอนนี้มีปัญหานะคะ มีปัญหาก็คือฝนตกนะคะ ก็กลายเป็นว่านะคะ แม่จ๋าก็อดที่จะถ่ายคลิปนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดู เพราะว่าดูจะไม่เป็นการสะดวก เพราะฝนก็ตกหนักค่ะทุกคน แล้วก็เปียกปอนกันไปนะคะ เต็นท์ก็จะคลุมเฉพาะร้านค้า แต่คนที่เดินเลือกซื้อก็จะเปียกฝน ก็จะมีทั้งร่มทั้งคนหลบฝนหลบอะไรนะคะ ก็จะดู อึดอัดแน่นๆกันหน่อยนะคะ แม่จ๋าก็เลยไม่ได้ถ่ายร้านค้าร้านอาหารที่อยู่ด้านนอกมาให้ทุกคนได้ดูเลยค่ะนะคะ แต่วันนี้เตรียมตะกร้ามาก็คือนะคะ ซื้ออาหารโดยตรงนะคะ ก็ได้เต็มตะกร้ากลับบ้านเนาะนะคะ ก็เอาภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้ถ่ายมากมายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ก็เป็นโชว์ของนะคะ ของสาวไทยในเดนมาร์กนะคะ เป็นโชว์นะคะ เพลงสาวแหล่นะคะ สาวแหล่ สาวแหล่นะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะนะคะ ดูกันเพลินๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นี่นะคะ กองเชียร์อยู่ทางนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ก็แล้วเดี๋ยวนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกัน คลิปนี้นะคะ คงจะได้นะคะ ทักทายกันเท่านี้ละค่ะ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขทุกท่านทุกคนจ้า ตื่นมาขอให้คลิปปังๆทุกท่านทุกคนเลย